สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับ อยากเรียนรู้เรื่อง AI มาที่ช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่เราหรือหลายๆท่านนะครับ อยากจะทำก็คือ อยากจะสร้างภาพที่เป็นตัวละครต่อเนื่อง เหมือนเป็น วิดีโอที่เป็น present สินค้านะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย AI ช่วยเราได้เยอะนะครับ AI ที่จริงก็ถือว่าเป็นผู้ช่วยเรานะ แต่เป็นผู้ช่วยที่ค่อนข้างจะเก่งกว่าเรา <laughs> ค่อนข้างจะเก่งกว่าเรานะครับ เนรมิตแทบจะได้ทุกอย่างเลย เพราะนั้นเรียนรู้ AI นะครับ สนุกแน่นอน แล้วก็ไปคุยกับใครก็รู้เรื่องนะครับ เรามาตัวนี้เลยนะครับ เราเข้า Google search หาตัวนี้เลย ChatGPT ChatGPT นะครับ เราก็คลิกเข้าไปตัวนี้แหละ โอ้โห ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ คลิกดำเนินการต่อด้วย Google คลิก Gmail ที่เราต้องการ กรอกรหัสผ่าน ไปเป็น step step แบบนี้นะครับ ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันนะครับ เราก็มาสู่หน้านี้ ของ Chat GPT อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวฟรีนะครับ เราดูได้ตัวนี้นะตัวฟรีถ้าเสียเงินก็ประมาณ 700 กว่าบาทนะครับ 750จริงก็มีเวอร์ชันเสียเงินเวอร์ชัน Pro อยู่นะครับ แต่นี้เราอยากจะใช้ให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้กัน ก็เอาใช้ตัวฟรีก็แล้วกันนะครับ ผมก็จะไปเอา prompt มานะครับ prompt ช่วยเขียน prompt เพื่อนำไปสร้างภาพต่อเนื่อง3ฉาก 3 ฉาก ฉากที่ 1 เป็นฉากผู้หญิงแม่บ้านชาวเอเชียสวยกำลังเดินไปหยิบขวดน้ำซักผ้า ยี่ห้อ Kru C นะเราก็ไปเปลี่ยนได้แล้วยี่ห้อไปเปลี่ยนสินค้าก็ได้นะครับ หรือไปเปลี่ยนตัวที่เราเข้ากับหลายวิชาที่เราสอนก็ได้ ฉากที่ 2 ผู้หญิงคนเดิมเนี่ยผมใช้คำว่าผู้หญิงคนเดิม แค่นี้เองไม่ต้องอะไรมากเนาะ เทน้ำยาซักผ้าลงไปในเครื่องซักผ้า และฉากที่ 3 ให้ผู้หญิงคนเดิมถือขวดน้ำยาซักผ้าขึ้น คล้ายกับการโฆษณาโอเคเราก็คัดลอกไป ปึ๊บ เราก็ไปวางในตัวนี้ Ctrl V นะครับเราไม่ต้องแนบรูปก็ได้เนาะนะหรือใครจะอยากเอาตัวเราเป็นตัวละครด้วยเราก็แนบรูปไปแต่เราต้องบอกว่าให้เหมือน คนในรูปนะครับอันนี้ผมให้เขาสร้างเองให้ AI สร้างเองเลยพรีเซนเตอร์สินค้า <coughs> โอเคสร้างมา3ฉาก นะ scene ที่ 1 scene ที่ 2 the same เห็นไหมครับ scene ที่ 3 ก็ the same เหมือนกันนะเอาง่ายๆกันเนี่ย Hawaii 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 โอเค ทีนี้ถ้าบางครั้งนะเขาบางทีเขาเข้าใจว่าเราจะไปสร้างวิดีโอเขาสร้าง JSON ให้เลย นะสร้าง prompt แบบ JSON ให้เลยเป็นภาพต่อเนื่อง เราก็บอกให้เขาให้ทำเป็นภาพนะเป็นฉากๆนะครับ เราก็ copy ตอนนี้เราอยู่ที่ว่าเราจะให้ ChatGPT สร้างให้หรือจะใช้ Google สร้างให้ เดี๋ยวผมจะใช้ทั้งสองแบบนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้า Google Gemini ไป Google AI Studio กัน นะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้เนาะ Google AI Studio เราเข้าได้เลยเพราะว่าเราเข้าตัว Gmail ไว้แล้ว เพราะนั้นตัว Google ก็ถือว่าเป็นของ Gmail เนาะก็เข้ามาให้อัตโนมัติเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาที่ Try Nano Banana ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ พร้อมเราคัดลอกเนาะ แล้วเราก็มาวางไว้ นะครับ ให้สร้างเลยนะ เราไม่ต้องแนบรูปนะครับ เพราะเราจะให้ AI เขาสร้าง เราก็รันแล้วอันนี้เราก็ลองให้ ChatGPT สร้างช่วยสร้างภาพ ช่วยสร้าง ภาพ หนึ่งให้ด้วย นะ เราบอกให้ ChatGPT สร้างให้ไหนๆก็เขียนพร้อมให้แล้วนะครับ ก็ช่วยสร้างภาพให้ด้วยเช่นเดียวกัน เราก็มาที่ Google ได้ละนะครับ อันนี้เร็วเนาะ ปึ๊บ เราก็ไปเอาอันที่สองมานะครับ ไปเอาอันที่สอง คัดลอก อันนี้เราก็ดาวน์โหลดไว้เนาะ ดาวน์โหลดไว้นะครับ แล้วก็ Ctrl V ไปเลยนะครับ save run เดี๋ยวเราจะทำต่อเนื่องไปเลยเนาะเราไม่ต้องไป เราไม่ไปอะไรไป สร้างใหม่ นะครับ เดี๋ยวดู ChatGPT เสร็จหรือยัง เกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นวงๆอย่างนี้เนาะ เรารอดูเสร็จแล้วเห็นไหมเหมือนกันไหมครับ ตัวฉากละครตัวเหมือนกันเลยไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย นะครับ ถือว่าสุดยอดนะ ถือว่าสุดยอดนะโอเค เดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ เพื่อที่เราจะดาวน์โหลด เราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้เป็นรูปที่สอง เราก็ไปเอารูปที่สามใช่ไหมครับ เนี่ยแค่นี้เองไม่ต้องไปเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซีดไปจดตัวเลขไปจดอะไร ไม่ต้องไปเขียนอะไรให้มากมายCtrl V ไปแล้วนะในฉากที่สามเราก็ run รวดเร็วทันใจ นะครับ รวดเร็วทันใจไหม ไม่ถึงนาทีนะครับ แต่ละรูปเดี๋ยวเราลองดูวินาทีก็ได้นะครับ ว่าเขาใช้แต่ละรูปนั้นกี่ นาทีนะครับ อันนี้เราใช้ตัว Nano Banana ของ Google AI Studio นะครับ ซึ่งตอนนี้ Nano Banana ดังมากนะไปอยู่แทบทุกแพลตฟอร์มนี่ เห็นไหมครับ เราบอกให้เขายื่นขวด Kru C มาให้ โอเคเนาะเราก็ ดาวน์โหลดเก็บไว้ เป็นไงบ้างครับ ChatGPT ChatGPT ได้แล้ว นะครับ ChatGPT ก็ได้เหมือนกัน เราก็ดาวน์โหลด บอกช่วย สร้างภาพนะครับ ช่วยสร้างภาพ มันจะได้วันละ3ภาพเลย ช่วยสร้างภาพซีนที่2ใช่ไหมครับ ซีน2เนาะ ChatGPT จะได้แค่วันละ3ภาพ เดี๋ยวเราเปรียบเทียบกันดู นะครับ สร้างภาพซีนที่2ให้ดู เราได้ของ Google AI Studio เรียบร้อยแล้ว เราเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูว่าลักษณะการภาพนี้ออกมา อันนี้ที่จริงถ้าเราบอกว่า 16:9 ก็ได้เนาะ นะครับ ถ้าเราบอกเขาว่าให้ช่วยสร้างขนาด 16:9 ก็ได้นะครับ ได้อีกภาพเห็นไหมชุดเหมือนกันเลย ชุดเหมือนกันเลย น้ำยาก็เหมือนกันนะครับเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ เดี๋ยวเราก็ไปให้เขาสร้างอะไรนะ ซีนที่3ด้วย <laughs> อันนี้เราก็แค่ครอปแค่นี้นะเราไม่ต้องครอปไอ้นั่นไป ให้ช่วยสร้างภาพ ซีนที่3ให้ด้วยเราไม่ต้องเอาพร้อมวาง นะ เพราะเราใช้ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัว ChatGPT ให้สร้างพร้อมให้ด้วย แล้วก็สร้างภาพให้ด้วย นะหรือเราจะเอาเฉพาะพร้อมไปให้แพลตฟอร์มอื่นสร้างเป็นรูปก็ได้นะครับ อ้าวมาแล้วเห็นไหมครับ โอ้สวยงามเลย นะสวยงามนะเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ ถือว่าสุดยอดนะไม่ว่าจะเป็นของ Google AI Studio นะครับ หรือตัวของChatGPT นะก็เดี๋ยวก็โอเคสร้างแต่เขาสร้างได้วันละ3รูป ถ้าใครต้องการสร้างมากกว่า3รูป ก็ใช้แพลตฟอร์มของ Nano Banana นะทั้งของ Google AI Studio ก็ได้ Gemini ก็ได้ทีนี้ แต่ของ ChatGPT จะสร้างได้วันละ3รูปเดี๋ยวให้เขาช่วยเขียน prompt นะครับ เพื่อ นำไป สร้างวิดีโอ ทั้ง 3 ฉาก โดยให้ แยกไฟล์ แต่ละฉาก นะไปสร้างวิดีโอเนาะ ให้สร้างวิดีโอ ทั้ง 3 ฉาก ให้เขียน prompt แบบ JSON เนาะ แบบ JSON เพื่อนำสร้างครับ โดยฉาก ที่ 3 ให้ ผู้หญิง พูด เป็น ภาษาไทย ชัดเจนนะพูดเสียงนะครับ เสียงเป็นภาษาไทย ชัดเจนว่านะครับ ว่าน้ำยา ซักผ้า นะ Kru C นะครับสะอาด หอม ชื่นใจ แค่นี้ก็ได้นะครับโอเคนะ อันนี้หมายถึงว่าเราจะไปสร้างในวิดีโอให้แยกไฟล์ด้วยนะครับเราก็ คลิกไปเดี๋ยวเขาก็จะช่วยเขียน prompt ให้ prompt เวลาให้ ChatGPT เขียน prompt ก็วันหนึ่งก็ได้ประมาณไม่เกิน10 ครั้งนะครับ อันนี้ฉากที่1ผู้หญิงอ้าวโอเค ใช้วิดีโอใช้ text ด้วยได้ไหม เดี๋ยวนะครับอันนี้หมายถึงว่าเขาสร้างให้แยกไฟล์ โดยแยกไฟล์ให้หน่อย ช่วยแยก แต่ละ ฉาก ให้ด้วยครับ เพราะว่าเขาไปรวมเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปแยกแต่ละฉากให้ด้วย โอเคนี่ซีนที่1ซีนที่2ซีนที่3โอเค เดี๋ยวเราลองดูนะครับฉากที่1คัดลอก ไปตัวนี้ ไปวิดีโอเราไปวิดีโอ2เนาะ นะครับ พอคลิกวิดีโอตรงนี้เปลี่ยนเป็นวิดีโอ2เนาะ นะครับถ้าใช้วิดีโอ3ก็จะต้องเป็นแบบเสียเงินนะครับหรือไม่พร้อมที่เรามาเราต้องบอกตั้งแต่แรกว่าเราจะใช้กับวิดีโอ3นะครับเราคลิกเครื่องหมายบวก นะครับ คลิก Upload Image ไปเลือกรูปแรกใช่ไหมครับ Open แล้วเราคลิกแบบ9:16เนาะเพราะว่าเราตอนแรกเราไม่ได้บอกให้เป็น9 16:9นะครับเราก็ไปก๊อป prompt แรกมานะครับก๊อป prompt ซีนที่1นะครับคัดลอก เราก็ไปวาง แล้วก็ run ดูแล้วจะใช้แต่ละ ตอนนั้นไม่เกิน1นาทีเดี๋ยวดูนะครับว่าแรกนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ อย่าลืมนะถ้าเราอยากจะได้16:9ต้องบอกเราต้องสร้างรูปตั้งแต่ตอนแรกเป็น16:9มิฉะนั้นแล้วมันจะอะไร มันจะมองไม่เห็นหน้า นะครับมองไม่เห็นหน้า หรือมันจะขาดช่วงบนหรือช่วงล่างไป ครับ ไม่ถึงนาทีนะครับ ใช้เวลา 50 วินาที นี่จะออกมาเป็น 16 ต่อถ้าเป็น 16 ต่อ 9 มันก็จะมองเห็นเต็มหน้า นะครับ มองเห็นเต็มหน้า เราจะ play ดูก็ได้ แต่นี้เราก็จะดาวน์โหลด เก็บไว้ แล้วเราก็ไป คลิกที่ Generate Media ใหม่นะครับ มา Veo แล้วก็ปรับตรงนี้เป็น Veo 2 แล้วตรงนี้เป็น 9 ต่อ 16 นะครับ เราก็ไป รูปภาพมา รูปที่ 2 ใช่ไหมครับ รูปที่ 2ปึ๊บ Open ไปก็คัดลอก ฉากซีนที่ 2 มาวางไว้ Ctrl V แล้วก็ Run ครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าเราอยากได้ 16 ต่อ 9 ต้องบอกภาพต้องมาแบบ 16 ต่อ 9 นะครับ ถ้าภาพมาแบบ 9 ต่อ 16 เรามาทำวิดีโอแบบ 16 ต่อ 9 บางส่วนของรูปภาพมันจะหายไปนะครับ ถ้าภาพ 96 นะเราก็ต้องวิดีโอก็ต้องเป็น 9 ต่อ 16 นะครับ ในการ gen ภาพ gen วิดีโอแต่ละครั้งไม่ถึงนาทีนะทั้งภาพด้วย ทั้งวิดีโอด้วยนะครับ อันนี้ของฟรีนะครับ ปึ๊บไม่ถึง1นาทีไหม ไม่ถึงนะครับ53 วิ ก็ได้ละเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวรอให้เขานั่นอีกรอบ ปึ๊บ โอเค เราก็คลิก generate media นะครับแล้วก็มาคลิกที่ Veo นะแล้วอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้เป็น Veo 2 ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นอันนี้เป็น 9.16 เพราะว่าภาพที่ 1 กับ 2 เราทำเป็น 96 มานะครับ แล้วเราก็ไป อัปโหลด Image นะครับ รูปที่ 3 นะครับปึ๊บ แล้วก็ไปเอา prompt นะครับคัดลอกโค้ด นะในซีนที่ 3 มา แล้วก็ Ctrl V แล้วก็ Run แค่นี้ครับนะทำซ้ำๆทำซ้ำๆกันเนี่ยเราก็จะเกิดทักษะนะครับ ก็ใช้เวลา gen ไม่ถึง 1 นาทีนะ50 กว่านาที 50 กว่าวินาที เราได้นะเราสร้าง prompt ให้ prompt ให้ ChatGPT เขียน prompt ให้ ChatGPT กับ Google AI Studio โดยตัว Nana นะ Nano Banana สร้างภาพให้แล้วเราก็มาเลือกเอานะครับ พอสร้างภาพเสร็จเราก็ให้ตัว Google AI Studio เนี่ยตัว Veo 2 เนี่ยนะครับ gen วิดีโอให้ แล้วก็ครบ step ละ สร้าง prompt สร้างภาพสร้างวิดีโอนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเองนิดนึงก็ไปใช้ Veo 3 ซึ่งจะต้องเสียเงินเนาะแล้วก็จะมีเสียงพูดเสียงประกอบเพลงประกอบอะไรเงี้ยนะครับได้ละเราก็ดาวน์โหลด นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะหรือจะ gen ดูก่อนก็ได้ถ้าไม่พอใจก็ gen ใหม่นะจะ play ดูก่อนก็ได้นะครับถ้าไม่พอใจก็ gen ใหม่แต่นี่สมมติว่าเราได้ครบ3รูปละนะครับเดี๋ยวผมก็ไป เอาตัวนี้ นะครับ Copy นะครับ เอาไว้ตัว โอเคผมบอกเอา เพจสามก็แล้วกันนะครับ โอเคผมก็จะได้3รูป เนาะได้ generate 3รูปละอันนี้รูปที่1 2 3โอเคผมก็จะไปใช้ตัว CapCut ต่อ ท่านใดจะไปใช้ Clipchamp ไปใช้ Canva ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่เมื่อเข้ามาสู่ CapCut เราก็คลิกที่ Create Project นะครับ เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ไปก่อนนะ คลิกที่ Import เรารูปแรกมานะนี่รูปแรก Import รูปที่2วิดีโออันที่2 Import วิดีโอตอนที่3เมื่อได้แล้วเราก็ไปคลิกวิดีโออันแรกนะครับ สังเกตวิดีโอตอนละ8วินาทีก็ มาคลิกอันที่2นะครับคลิกอันที่2ปึ๊บ คลิกอันที่3คลิกเครื่องหมายบวกโอเคเสร็จแล้วเรามา play ดู สังเกตนะครับถ้าเราเอารูป9:16มา แล้วเราทำวิดีโอ9:16มันก็จะไม่ขาดหายไปนะครับ อันนี้ไปวางเดี๋ยวเราก็ไปตัดต่อเดี๋ยวเราดูให้ครบก่อน อันนี้เทนะครับ แล้วนี้นะอันนี้สังเกตว่าตรงนี้นะครับตัวอักษรเนี่ย เราต้องถ้าเรากำหนดตั้งแต่แรกนะครับว่าไม่ต้องมีข้อความเนาะตอนเขียนพร้อมนะครับก็จะออกได้แต่เดี๋ยวเราลองมาตัดต่อดีกว่า นะครับอันนี้เราก็โอเค หยิบมา เราให้อยู่แค่นี้เนาะไม่ต้องไปวางซ้ำ เราก็คลิกที่วิดีโอตรงนี้เนาะแล้วก็ตัดส่วนท้ายนี้ออกนะครับ พอมาปุ๊บแล้วก็เท นะครับเท เทเสร็จปุ๊บ มันก็จะมานะครับถ้าตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้มีข้อความเนาะ เราก็อาจจะขยาย นะครับขยาย เดี๋ยวนะครับ ขยายนิดนึงโอเค เดี๋ยวอาจจะย่อนิดนึงก็ได้เพื่อให้มันเห็นเต็มหน้า แค่นี้ก็ไม่เห็นตัวอักษรแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวลองเพย์ดูอีกทีนะครับ ปึ๊บเราสามารถปรับตกแต่งได้นะหรือใครที่ถนัด CapCut ก็ไปตัดต่อไปพิมพ์ข้อความอะไรในนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ให้เรียนรู้ วิธีสร้าง prompt สร้างภาพสร้างวิดีโอ แล้วเราก็เอาไปใส่เสียงประกอบทีหลังก็ได้นะครับโอเคนะครับ พอได้นะขยายเต็มหน้าจอนิดนึง นะครับก็ นะเราไปประยุกต์ใช้กันดูกับสื่อการเรียนการสอนสื่อโฆษณาสินค้า นะหรือสอนในรายวิชาที่เกี่ยวข้องก็ได้นะครับก็หวังว่า คลิปนี้นะครับคงถูกใจนะครับถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋าก็ด้วยนะครับสวัสดีครับ